ผมไม่ได้ทาครีมเลยนะ จะบอกให้ แต่หน้าผมก็ไม่ได้เรียบเนียนหรอกฮะ ก็หน้าของผู้ชายคนหนึ่งอะ <chuckles> หน้าของผู้ชายบ้านๆ เก็บ อันนี้ตัวอย่างว่างเปล่า มืดอีกแล้ว อ้อ มันทำให้ผมคิดอะไรไม่ออกเลยอะ กลับก่อน กลับก่อน นี่อะไร โอ้ เห็ด เก็บได้ มานี่ ไม่กินพื้นที่ด้วย เก็บไปเยอะเลยกัน เราก็แค่ไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรต้องกลัว
Oxygen.
ออกซิเจน ครับผม ออกซิเจน โอเค ไทเทเนียมไม่ได้ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ ทำอาหารกินก่อน
It is common for those accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass.
ปลา ย่าง ดูหน้ามันดิ หน้าเหมือนปลาตีน
Remember that humans survived this way for millennia. You can too.
ไทเทเนียมเดี๋ยวไปเก็บไว้กล่องข้างใน มีสัญญาณเข้า ไหน ฟังสิ Location Update
This is LifePod 3 uploading our coordinates.
นี่คือ Life Pod 3
We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously.
เราไม่สามารถกลับบ้านได้
3 out.
จริงจังกันเนี่ย
Signal location uploaded to PDA.
<chuckles> ฮะ ก็คือกลับบ้านไม่ได้นั่นแหละ แต่เราไม่ได้จะกลับ เราจะเอาชีวิตรอด ตีนกบเราทำไว้แล้ว เอานี่ออก
New blueprint acquired.
อ่ะฮะ New Blueprint ไหนได้ Blueprint ใหม่อะไรมา สแกนเนอร์เราทำได้ ทำสแกนเนอร์ก่อน เราจะไปเอาซีไกด์ที่เรา เห็น
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data.
กดผิด โอเค ต้องวางในน้ำ ไป วางตรงนี้ได้ไหม drop แล้วก็ drop โอเค ไข่เอเลี่ยน เพื่อมีประโยชน์ในอนาคต อ่ะ กดผิด ฮะ มันเก็บได้เหรอ เก็บยังไงอ่ะ เปลี่ยนชื่อได้ด้วย อ๋อ ด้านข้าง โอเค จากนั้นก็ drop ไปก่อน ด้านข้างเพื่อเก็บไข่เอเลี่ยนครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันเสีย งำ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  กินน้ำ ให้เต็ม เต็มร้อยไปเลย เดี๋ยวนะ เราต้องใช้อะไรบ้างนะ พยาบาล ขอนะครับ เอาละ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือ ซีไกด์ แต่เรายังไม่เจอซีไกด์ ไฟฉาย ใช่ ผมอยากได้ไฟฉาย เพราะผมไม่ชอบตอนคืน ทั้งในน้ำ และในชีวิตจริง ซีไกด์เท่าที่ผมจำได้ มันต้องไปทางนี้ปะ ทางนี้แหละ มันจะมีกล่องแถวๆนี้ หรือเปล่านะ เกมนี้สำรวจมัวแต่กลัวก็คงไม่ได้ไปไหนสักทีใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเรามาท้าทายความกลัวกันหน่อยดีกว่า โอ้โห น้ำเขียว เขียวแบบเขียวปีเลยอะ
30 seconds.
ครับผม 30 วิ ไม่เป็นไรขึ้นมาทันอยู่ละ ตัวอะไรอะ ไม่มีนะ Scrap ชิ้นส่วน ซีมอด อุ้ย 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 เดี๋ยว
Oxygen caution.
ทำไมเจ็บอ่ะ
Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation. Continuing to monitor.
เฮ้ย ทำไมเจ็บอ่ะ What? โอ้ เสียงอะไรอีก <laughs> โคตรน่ากลัวเลยแต่ละอย่าง นี่อะไร อ่ะฮะ ท่าเรือ น่าจะท่าเรือขนาดเล็ก ขนาดเด็ก เด็กวอต เล็ก สแกนสลายได้ ข้อมูลสาหร่าย ขอสแกนหน่อย ขอสแกนหน่อย
30 seconds.
ขอสแกนหน่อยครับ เย่ เอาล่ะมา ผมต้องสแกน ซีมอดอันนั้นให้ได้ ว่าปะการังเหรอ
Oxygen.
ลึกเกินเหรอ โอเค เราได้ซีมอด ละ
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks.
ได้ซีหมดแล้ว อ่ะ เก็บไปก่อน นิดหนึ่งก็ยังดี ตรงนั้นเป็น location ของ life pod ที่3 แต่เราจะไปที่นู่นกัน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> ผมขอได้ Sea Guide หรือ Seamod สักอันหนึ่งก่อน เมื่อกี้สแกนได้ Seamod มาละ Sea Guide เหมือนผมไม่เห็นในกล่องสักที่หนึ่ง อะไร ตัวอะไร อ๋อ ข้างบน
Oxygen.
ออกซิเจนครับ ขอบคุณที่เตือน ตัวที่กัดไหม ไหนกัด สแกนหน่อยนะครับ ตัวเด็กอุ้ย ตดด้วยแล้ว อ๋อ ได้อะไรอะ แก๊สพอต แก๊สตด เก็บก่อนที่มันจะระเบิด มันเป็นพิษ อุ้ย เต็มเลย เต็มเลย ขอ โอ้ย อ้าว ว่าไง ไอ้นม ก่อนหน้านี้ทำอะไรไว้ ตอนนี้ฉันมีมีดอะ คิดว่าแกเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่ทำร้ายคนอื่นได้เหรอฮะ ฮะ หนีไปไหน หนีไปไหน
Oxygen.
แป๊บนึงนะ แถวนี้น่าจะมี โอ้ ศูนย์ละ จะขาดใจทั้งในเกมทั้งในจริงหุ้ย อ้าวอ้าว ทำร้ายคนอื่นทำร้ายคนอื่นเหรอทำร้ายคนอื่นเหรอนิสัยไม่ดี เขี้ยวของไอตัวเมื่อกี้เหมือนจะต้องเอา เศษเหล็ก สครับให้มันกัดเล่นจนฟันหลุด เราก็จะได้เขี้ยวมันมา ซึ่งเขี้ยวมันเราต้องใช้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำร้ายมันรอบนี้ ขอแก๊สหน่อย ไม่ทันละไม่เป็นไร นี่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 มาคาบมาคาบมาคาบเร็ว คาบเร็ว ไปไหนละ กัดกูแล้วก็หนี
Oxygen.
อันนี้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  อ้าวกูสู้นะ กูสู้นะสู้นะ ไปไหนละ กูสู้นะกูสู้นะ ฟันได้ปะ อุ้ยฟันได้ อุ้ย อันนี้ แบตเตอรี่ เย้ ไฟฉาย จะได้สำรวจที่มืดได้สักที ผมกดอะไรเนี่ยกดผิดไปเยอะเลย โอเค เราจะเก็บของไปสำรวจแล้วก็ไปจบคลิปกันดีกว่า พวกนี้ไปไว้ข้างนอก โอเคเรามียา2อันเลย เบิ่มเบิ่ม ยาใส่ได้ปะไม่ได้ โอเค ไปสำรวจทะเลกัน ไฟฉายเอาไว้เลขนี้เลข2เลข3ฉุกเฉินเลข4ดีกว่า พลุไฟ ว้าวอุ๊ยแสบตา อะไร เปรี้ยวเปรี้ยว น้ำไม่อาบ สว่างขึ้นเยอะ ทีนี้ผมก็ไม่กลัวละ ขอแค่มันสว่างครับ แค่นั้นเลย ความกลัวผมจะหายขึ้น ไม่ดิ <laughs> จะหายขึ้นอะไร จะรู้สึกดีขึ้น
30 seconds.
นิดนึง อย่างน้อยก็รู้สึกดีขึ้นนะฮะ ดีกว่าอยู่ มืดมืด โย no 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 ไหมเจ็บ เจ็บนิดเดียว
Oxygen.
โอ้ อ๋อ โอ้ยทำไมตัวนี้มันแรงอ่ะ เอ้ย อย่าแย่แล้ว สี่ อะ จม <laughs> จม ผมจมน้ำ <laughs> จมน้ำ เสียอะไรปะเนี่ย ไม่เสียนะ โอ้โห ประมาทไม่ได้เลย ผมว่าผมต้อง ระมัดระวังเรื่องออกซิเจนให้มากกว่านี้ละ เอามานี่
30 seconds.
สำรวจได้ไม่ค่อยเยอะ ออกซิเจนมัน
Local scans show a nearby cave entrance, depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome.
จำกัดอะ คือ อะไรเราลงได้ไม่เกิน
Oxygen.
90 เมตร โอ้โห แค่ 50 เมตร ออกซิเจนลดฮวบละ โอเค ผมจะไม่ไปฝั่งนั้นแล้วกัน รู้สึกว่าไกล life pod ผมยิ่งวัน ตรงนั้นปะ กี่ทีผมก็ กี่ทีมันก็น่ากลัวทะเลอ่ะ อันนี้ คืออะไร Trap Fragment อันนี้กล่องเปล่า อันนี้ว่างเปล่า ใช่ ว่าง ไม่ได้ถาม ก็ว่างเปล่าไง ว่างปะ อะไรประมาณเนี้ย เย้ Sea Glide เอามานี่ ขาด Sea Glide อีกหนึ่ง Sea Glide อีกหนึ่ง เอาละ ผมจะไม่พลาดไปครั้งที่สอง อย่างน้อยวันนี้ได้ Sea Glide ก็คงดี โอ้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 ร้อนร้อนร้อน ต้องได้ Sea Glide วันนี้อย่างน้อยต้องได้ Sea Glide อยู่ไหนนะ เก็บ scrap ไปหน่อย นี่อะไร แท่งโลหะ สแกนได้
30 seconds.
โอ้ ออกซิเจนหมดโคตรไว ก้อนเกลือ นี่ปะ ไหน ใช่ไหมเอ่ย นี่ไง Sea Glide
Oxygen.
เอาละกลับบ้านกัน
New blueprint acquired.
โอ้ <laughs> ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่เอา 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 คือหลักๆเนี่ย ความกลัว ความ life pod อยู่ไหน life pod อยู่ไหน แป๊บนึงนะ ผมหา life pod ไม่เจอ อ๋อ อยู่นู่น <laughs> กลัว ผมกลัวจนหลอนไปหมดแล้วอะ คือเหตุผลที่ผมกลัวเนี่ย เป็นเพราะว่าผมไม่เห็นพื้นเนี่ย ไอ้พื้นเนี่ย พื้นดินแบบเนี้ย มันทำให้ผมระแวงไว้ว่ามันมีอะไรอยู่ใต้เท้าเราหรือเปล่า เนี่ย ถ้าคนเคยไปเล่นน้ำทะเลหรือไปเล่นบ่ออะไรเนี่ย จะรู้สึกดี จะรู้จักกันเป็นอย่างดี เนี่ย พอเราอยู่บนผิวน้ำใช่ปะ เรามองไม่เห็นเว้ยว่าข้างล่างเราเท้าเราอ่ะมันมีอะไรเว้ย ดูดิ ในชีวิตจริงเนี่ย ถ้าน้ำไม่ใสมากๆเนี่ย ถ้าน้ำไม่ใสมากๆเนี่ย ก็คือเราไม่รู้เลยนะว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง แล้วผมหลงทางเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ <laughs> หลงทางเป็น passive ติดตัวผมนะ มา อย่างน้อยเราก็สแกนซีไกได้ละ เห็ด2ใช้เห็ดกับทองแดง ซีไกก่อน ไปหาทองแดงอีก1อัน โอเค ไปหาทองแดงอีก1อันดีกว่า แล้วก็น้ำมันพืช ไม่ใช่ น้ำมันหล่อลื่น อ้าว นี่ไงทองแดง ไม่ต้องไปหาละ วันนี้ได้ซีไกละ เดี๋ยวพักเพียงเท่านี้ก่อน กด อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ แร่ทอง ไอ้บ้า เอาไปเก็บเลย แร่ทองเนี่ย ไม่มีเหรอ อ๋อ ต้องไปหาจริงๆด้วย โถ่เอ้ย ทองแดงในถ้ำนี้หาง่าย มีหรือยังนะ นายต้องมีใหม่แล้วสิ น้องขอตีหน่อย อ้าว หายไปเลย ตัวแตก รังแกทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพสัตว์อะไรวะ
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
อ้าว แร่เงิน มีแร่เงินดรอปด้วย เยี่ยมเลย เราทำแท้งได้นะ
30 seconds.
เราทำแท้งได้แล้วนะ แต่ part นี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำแท้ง ไข่เอเลี่ยน อันนี้ก็ไข่เอเลี่ยน ไข่โอคารุน ไม่ใช่
Oxygen.
ขอเทนี้ไปก่อน ถ้าโมหะแถวบ้านตัวเองน่าจะไม่เจอ ไหนรูนี้มีอะไร ขอดูหน่อยนะ รูนี้มี อาฮ่า เรียบร้อย ครบ ขออีกนิดแล้วกัน ซน ซิกแซก ซิกแซก หมายเจ็บ ได้ซันเฟอร์มา คุ้ม หลบตรงๆน่าจะไม่ work กับไอ้พวกเมื่อกี้
30 seconds.
หลบเป็นละ ซิกแซกนี่แหละ คือทางออก ซิกแซก ปะ เดี๋ยวเราไป craft Sea Glide กัน เก็บหน่อย เราต้องทำ ขดลวด อ่าฮะ สี่ไกด์
The Sea Glide
เย่
will increase your effective exploration range. For your safety, please pack supplies.
ไปใช้4สแกน5ผู้ไฟไม่ได้ใช้ ไหนมาเล่นสิผู้ไฟ ใช้ไง กดคลิกขวา โยน โอ้ มีประโยชน์ งั้นเก็บไว้อันหนึ่ง โอเค ไหนลองซิ โอ้ มีแมปด้วย จะดูยาก ไม่เอา นี่ไง กัดคนอื่นเหรอ กัดคนอื่นเหรอ เอา
Oxygen.
โอ้ หายใจไม่ทั่วท้อง ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีคลิปเกมอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันหน่อยนะครับ ใครที่มีเทคนิคการเล่นหรือ มีข้อแนะนำดีๆก็บอกกันหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไปละแจ้ เจอกัน